มื้ออื่นเช้าบ้านเฮาสิมีงาน งานกินดองผูกแขนน้องลา <laughs> มันว่าจังใดก่อน <laughs> สวัสดีพี่น้อง FC ที่เป็นตาฮักสู่ผู้สู่คนครับ นะครับช่องต้นวิมลชัยละเพิ่น Official ครับ บ้านมีงานครับพี่น้องครับโอ้เสาร์นี้มีงานเด้อนะครับอยู่บ้าน นะครับ งานหยังบัดนี้นะพี่น้อง งาน ผูกคอต่อแขน นะครับ งานแต่งนี่ล่ะพี่น้องครับ ป้านะครับพี่สาวน้องจินนะครับพี่สาวแม่จิน นะครับเพิ่นแต่งงาน นะครับ แต่งแบบเรียบเรียบง่ายนะครับ แต่งแบบเรียบง่าย นะครับเสาร์นี้อยู่บ้านนี่ล่ะพี่น้องครับ เพิ่นเพิ่งมาจาก เมืองนอกไป เกาหลีมานะครับ กลับมา ได้ผูกคอต่อแขนได้สู่ขวัญกันนะครับผม ตรงกับมือหยุดพอดีครับมือผมเลยกลับบ้านพอดีนะครับพี่น้องครับ ได้ ผูกแขน ครับ นะครับ ก็เอิ้นพี่สาวน้องจินเอิ้นผมก็เอิ้นป้าเนาะ นะครับ เอิ้นป้า ป้าแต่งงานนะพี่น้องครับ
พี่สาว
ก็เอิ้นป้าเนาะ
พี่สาว
พี่สาวแม่จินนะก็เอิ้นป้านะกับป้าแต่งงานถือว่าสัน
แม่จิน เธอ สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้ <laughs> นะครับ แต่งแบบเรียบง่ายเด้อพี่น้องครับ
ผูกแขนเอา
ผูกแขนเอา ง่ายๆนะครับบ่ได้จัดอิหยังใหญ่โต นะครับ ผูกแขน เจ้าบ่าวเพิ่นอยู่ชัยภูมิเนาะเห็นบ่ เจ้าบ่าวอยู่ชัยภูมิ นะครับ เพิ่นไปเฮ็ดงานนำกันนะครับเมืองนอกฮอกกามาพี่น้อง ไปกับแบบโอ้ยเนาะ ทุลักทุเลไปว่างหันก็ได้ไปเมืองนอก ไปก็ถือเขาโกงบ่ได้เงินค่าทำงาน
บ่ได้เงินเดือน
บ่ได้เงินเดือนนะครับไปเกาหลีแม่นบ่
ไปไต้หวัน
ไปไต้หวันนะครับ ไปก็ เฮ็ดงานได้อยู่เฮ็ดงานอยู่แต่ว่าเขาโกงพี่น้อง
2 เดือน
ถือโกง2 เดือนบ่ได้เงิน นะครับ
ได้ใหม่ใหม่ได้ดี
ไม่ได้อยู่เนาะ
แม่น
พอแต่
พอช่วงหลังหลังมาบ่อยากจ่าย
หลังๆน่ะเขาก็โกงเลยบ่จ่ายแล้วก็เขาก็หาตำรวจมาไล่พ่อแม่
เขามาจับ
เขามาจับพ่อแม่นะครับก็เลยอยู่พุ่นแบบว่า อยู่แบบลำบากอะพี่น้องนะครับ กว่าจะได้กลับบ้านมาเนี่ยก็ลำบากเติบ
ตอนเขาหนีจากกันเขาเอิ้นอยู่ว่าเขาเอิ้นผู้ใหญ่บ้านอยู่เด้แต่ว่าตอนขึ้นมาเขาว่าเอิ้น
กลับมาแล้วก็เลย ได้มา
ตามเห็นมา
ผูกแขนกันเนี่ยพี่น้อง
ไป นั่นล่ะ
เขาขึ้นมา
บัดนี้แล้วเนาะว่าความคือ
แม่
ก็กระบัดน้ำเขาเกี่ยวเงินเนาะเขาก็เล่นเอาน้ำเอาเงินเนี่ย
นั่งเนี่ย นั่งอย่างด่าข่าวละเป็น นั่งเป็นแล้วก็มาแล้วแม่เป็น ด่าเนี่ยมันไทยรูปอ่ะ จะเปิดใจนี้นะ เอาก็บอกนั่งบ่ได้ นั่งบ่ได้คนเอา น้ำมาลูก
ผมมาฮอดเมื่อคืนนี่ตี 5ตี 4กว่านะครับ มาฮอดตี 4พี่น้อง ได้นอนน้อยเดียว นอนน้อยเดียว มันก็เตรียมกันเตรียมงานกันไว้แล้วมาฮอดก็ ตี 4กว่าๆเพิ่น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยเพิ่นนี่นะก็นอน บ่กี่ชั่วโมงครับแล้วก็ตื่น พี่น้อง ปวดหัวตึ๊บๆเลยนอนหน่อย ตรงกับเฮาหยุดพอดีเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นค่ะมื้อนี้ คืนมาฮอดบ้านตี 3บ่ทันได้นอน
เกือบตี 4พุ่นแล้ว บ่ทันนอนอยู่แม่จินทันนอนอยู่
บ่ทันได้นอน ตาเห็นแดดนี่มันแสบเลยเด้
นี่ก็นอนน้อยเดียวนะชั่วโมงกว่าๆนี่ บ่ไหวไหม ใครตัวขับรถฮอดบ้านนี่
นี่ล่ะ เพิ่นก็เอาไปกันเบิดเอาไปทีละน้อยละน้อย
ออกแล้วละออกแล้วไปนั่งที่โต๊ะไหนบุ ไปนั่งที่นี่ ไป หาพี่ พี่อยู่ไส
พี่สาว น้องจินกับพี่น้องคนที่ตำบักหุ่งขายตะกี้แหละพี่น้อง แม่ค้าขายตำบักหุ่ง ส้มตำปากโปนะครับ ขายส้มตำ แล้วเพิ่นอยากไปเมืองนอกก็เลยไป เพิ่นก็ไป เพิ่นพ้อกันก็อยู่นี่ล่ะอยู่เมืองไทยล่ะมันก็ได้พากันไปเมืองนอก
สักสิพ่อดวงว่ามัน แต่ว่าลูกสาวนี่พวกบางทีเด้
ไปก็บ่ได้เงินโอ้ตอนนี้ตนเนาะ ป้าก็ได้ สู้ชีวิตคักอยู่
แสดงว่า แล้วว่าถ้าต้องมีคุยกัน
สวัสดีครับน้ำโชคครับสวัสดีครับนี่น้ำโชคมาอยู่บ้านเลยครับพี่น้องครับผมมาส่งบ้านแล้วจะได้เปิดเทอมเลยพี่น้อง นะครับน้ำโชคจะได้เปิดเทอมแล้วนะครับ เปิดเทอมที่เท่าไหร่ลูก
14 พฤษภาครับ
14 พฤษภา
5
14 พฤษภา
15
15 พฤษภาเนาะ
ครับ ผู้ใดมาขายน้ำโชค
15 พฤษภาไปน้ำ2 เดือน ไปน้ำ2 เดือนครึ่งไปเลยพี่น้อง น้ำโชค ขอให้ป้า กับลุงนะครับอยู่ดีมีแห้ง เฮงๆปังๆนะครับหักกันหมั่นแก่น หักกันหมั่นแก่น เฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองซอยกัน ดึงซอยกันหาบซอยกันหาม นะครับ หน้าคือกันบ่พี่น้องครับ
หาลูกไปลูกเต้าไป
อันนี้พี่สาว
จะกว้างกับบ่โลด
หน้าคือ เพิ่นก็ว่าเอา
ว่าดีก็ดี ไปหมดนะก็ดีสวย
เพิ่นก็ว่าคือบ่คือกันบ่พี่กับน้องมัน
แล้วล่ะนี่เราไปเบิดแล้วนะ วันนั้นเรากำลังมาอีก
วันนี้มาร่วมยินดีกับนะครับป้าจานะครับ พี่สาว น้องจินพี่น้องครับ แต่งงานแบบเรียบง่ายนะครับผมผูกคอต่อแขนกัน นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์สุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
คันมีผู้หนึ่งไม่อยู่เดี๋ยวมันจะจ้องกันมากเลย
กินให้อิ่มเด้อครับเด้อสวัสดีทุกคนครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พระเอกหมอลำสาวน้อยเนี่ย เอาใจมาเลย ผู้ใดเอ็นหางแก้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออสวัสดี
เขาหู้อย่าเขา
ผู้ใดมีน้ำจะเขาเด้อ
เฮาก็สิไปพุ่นเด้
เนี่ยไปจะ
ไปกินเขานะ
หลานเขยคือกัน
ไปกินเขาแม่ไปกินเขา
ไปแล้วไปได้
มาหาเขาก่อนติไม่ใช่มุกดูแลเสี่ยวข่อยแน่ ดูแลเสี่ยวข่อยตั้งแต่มาเดี๋ยวนี้
ไปไปแล้วส่งหน้าไปนะ
เป้า ฉันอยู่เด้ จังซั่นล่ะอีแม่
สวัสดีครับ
แม่ อสมบัวเรียงมัน
ครับ
ก่อนจ้า
ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจนะครับ
อันใด
ขอบคุณครับพี่น้องพบกันที่ไปหอสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราสิเอิ้นเฮาดอกไปทางไหนล่ะ